โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ก็จะมาเปิดท่า เอ่อท่าหมู่นะครับผม ของ นารูโตะ chapter สองนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาเปิดกันนะครับ ก็มีงบอยู่ สองพันสองร้อยยี่สิบแปด เพชรนะครับ นี่นะครับผมท่านี้เลยนะครับ มา ทีแรกครับลุยเลยฮะโอ้โหไม่มานะครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร มาครับทีที่สองครับยังไงยังไงครับทีที่สองโอ้โหยังไม่ใช่นะครับ ไม่เป็นไรนะครับผมเรายังมีครับผมเรายังมี นัดที่สามมาเลยครับโอ้โหแม่งเอ้ยช่องเดียว นัดที่สี่ครับไม่มานะ เอาเว้ยมีเสียวๆนะจังหวะนี้ นัดที่ห้าไม่มาครับผมหืม ผมว่า โดนไม่ได้การันตีหกครับ เจ็ดนะโอ้โหเรียบร้อยการันตี โอ้โหจบเลยครับแปดเรียบร้อยฮะก็ได้มาแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราเอามาใส่แทน ใส่แทนท่าปืน ปืนมังกรเขียวนะครับใส่แทนนี้ นะครับ โอเค มาครับปุ๊บกดใช้เลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊มโอ้โห โคตรเฟี้ยว